สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ เสียงมันจะ แหบๆ <laughs> อากาศมันเย็น <coughs> วันนี้ก็ จะนำเอาเรื่องดีๆ เป็นเรื่องที่ ควรจะรู้เพื่อนำไป พัฒนาการเป็นอยู่หรือชีวิตของเราให้ดีขึ้น วันนี้ก็จะเสนอ มงคลสามสิบแปดข้อที่สี่ ข้อที่สี่มีภาษาบาลีว่าปฏิรูปเทสวาโสจา อันนี้ถ้า ตามตัวหนังสือนี่ก็จะแปลว่าการปฏิรูป การปฏิรูปประเทศ <laughs> แต่ว่า เรา ชาวบ้าน ธรรมดานี่ก็ ไม่ไม่สามารถที่จะปฏิรูปได้ ก็ แล้วแต่เขาแล้วแต่ผู้มีอำนาจ แล้วแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมือง แล้วแต่นักการเมืองใหญ่ๆเขาจะทำกัน สำหรับ ความหมายที่แท้จริงที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ก็ เป็นการ พาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี เรียกว่า เป็นที่อยู่อาศัยที่ดี นะแวดล้อมไปด้วยบัณฑิต ผู้รู้ทั้งหลายทั้งทางโลกทั้งธรรม นะทางโลกทั้งทางธรรม เป็นถิ่นที่สมควรที่จะอยู่ เป็นเป็นถิ่นที่เป็นสัปปยะเนาะ สัปปยะก็คือมีความสะดวกมีความสบาย มันก็คือ renovate <laughs> renovate ก็คือการปรับปรุง พัฒนาที่อยู่อาศัย ให้มันสะดวก ให้มันสะอาด ให้มันสบาย มันมีอยู่สามสอ มีสะดวกมีสะอาดมีสบาย ถ้าเราอยู่ ให้มันสบายสบายเราก็ต้องมีการรีโนเวทหรือมีการปรับปรุงมีการพัฒนา ทีนี้ ความหมาย ที่จะอธิบายนี่ก็มันก็จะเป็น รวมทั้งหมด ที่ให้ ที่ได้มาก็จะมีอยู่สี่ข้อ ข้อหนึ่ง เป็นอาวาสที่สบาย หมายถึงอยู่ใน อยู่แล้วก็เกิดความสบาย อาวาสก็คือที่อยู่ บ้านเรือนของเราก็เป็นที่อยู่ เป็นที่อยู่ที่ที่มันสบายที่มันสะอาด มีการ อืมมีการดูแลความสะอาดบ้านเรือน ให้จัดข้าวจัดของให้เป็นที่เป็นทาง เพื่อที่จะ ให้มันดู สวยงาม แล้วก็เวลาหยิบใช้มันก็จะได้ง่าย เขาว่า หยิบใช้ก็ง่ายหายก็รู้ ดูก็งามตา นะอย่างเสื้อผ้าอาภรณ์แล้วก็เก็บรักษาให้เป็นที่เป็นทาง อย่างของใช้เป็นมีดเป็นช้อนเป็นส้อมเป็นจานเป็นอะไรแล้วก็ ล้างให้สะอาดเสร็จแล้วก็เก็บไว้เป็นชั้นๆหรือว่าเป็นแถวๆแถวนี้เป็น เป็นถ้วย แถวนี้ก็เป็นจาน ก็ให้มันเรียงลำดับไปตามลำดับอะไร <laughs> เวลาเราหยิบใช้มันก็ง่ายเราจะเลือกเอาใบเล็กใบใหญ่มันอยู่ในแถวนั่นแหละ อันนี้เรียกว่า รักษาความสะอาดจัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย เวลา หยิบใช้มันก็ง่าย ทีนี้ มันก็จะมี ความสะดวก ความสบายอีกหลายๆอย่าง อย่างเช่น ไปตลาดก็สะดวก ไปมาก็สะดวกสบาย มี สิ่งแวดล้อมที่ดีมีอากาศที่ดี เป็นชุมชุมชนที่ไม่เป็นแหล่งของอบายมุข มีเพื่อนบ้านที่ดี นะ เย็นมาก็ชวนกันกินเหล้า <laughs> อย่างนี้ก็ไม่ไหวเนาะมันต้องอ่า มี สัม มีความสัมพันธ์ต่อกันที่ดีนะ เห็นหน้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใส พูดคุยกัน ด้วยความสุขสนุกสนาน ไม่ใช่ว่าเห็นหน้าแล้วก็ หลบเลย <laughs> มีคำพูดว่า ถ้าเราอยากจะ ถ้าเราไม่ชอบ ให้เขาทำยังไงต่อเราเราก็อย่าทำอย่างนั้นกับเขา ถ้าเราชอบ ให้เขาทำยังยังไงกับเราเราก็ต้องทำสิ่งนั้นต่อเขา อันนี้มันเป็นการสะท้อนกลับ หรือเรียกว่า reflection มันก็สะท้อนกลับมา เหมือนกับคนที่ไหว้ก็จะได้รับการไหว้ตอบ อันนี้เป็นที่อยู่ เป็นที่อยู่ที่ มีความสุขสะดวกสบาย ต่อไปก็มันเกี่ยวกับอาหาร อาหาร ก็มีอาหารที่ อุดมสมบูรณ์ มี หลากหลาย มีพืชผักผลไม้เยอะๆ มีหลายสิ่งหลายอย่าง มันก็ สะดวกต่อการเลือกซื้อ โดยเฉพาะแล้ว อาจารย์นี่เน้น เรื่องผลไม้ ผลไม้นี่ผลัดผลัดหน้ากันมา ส้มเขียวหวานแตงโม อะโวคาโดหรือ บัวหิมะ อะไรมันมีหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็หมุนเวียนกันเข้ามา เพื่อที่ว่าเราจะได้สารอาหารให้มันครบ เราจะไปกินทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกันเนี่ย มันไม่หมดมันไม่ มันกินไม่ มัน มันกิน แบบว่าไม่ไหวแล้ว แล้วก็ ทยอยกันเข้ามา อย่างหนึ่งหมดก็ไปซื้ออีกอย่างหนึ่งก็มา มันจะ ได้หมุนเวียนกัน นะอันนี้เป็นเรื่องของอาหาร อาหารที่สบายสบาย สามารถที่จะไปหาได้ นะ เอามันมาทุกๆสี เพราะว่าอาหารแต่ละสีเนี่ยมันมีสารอาหารไม่เหมือนกัน อันนี้ก็ มีความหลากหลายทางด้านอาหาร ต่อไปข้อที่สามก็ บุคคลเป็นที่สบายก็หมายถึง คนที่แวดล้อมของเรานี้เป็นคนที่มีจิตใจดี เป็นเพื่อน หรือเพื่อนบ้าน ก็มีจิตใจโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน นอกจากนี้ก็ยังเป็นคนที่มีศีลมีธรรม นะอยู่ด้วยกันแบบ พี่ๆน้องๆนะ อันนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดี ต้องมีศีลมีธรรม แล้วก็ในแหล่งที่อยู่นั้นไม่ ไม่มีโจรไม่มีผู้ร้าย นะ ไม่อยู่ใน อิทธิพลของผู้ใด นะต่างคนต่างก็มีอิสระเสรีในการดำเนินชีวิตของแต่ละคนอย่างมีความสุข ต่อไปข้อที่สามข้อที่สี่ ข้อที่สี่มีธรรมะที่สบาย มีธรรมะที่สบายหมายถึงยังไง มันก็หมายถึงว่า ได้ฟัง น้ำธรรมคำสอน ที่สะดวกสบาย ไม่ต้อง ไป ที่ไหนขับรถไปไกลๆก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้น เพราะว่าเรามีแหล่งที่จะศึกษาหาความรู้ มีโรงเรียน มีวัดเป็นที่ศึกษา ไม่มี ไม่มีวัดใกล้บ้านเราก็ศึกษาด้วยตนเอง ศึกษาจาก จากอากู อากูก็คือ Google Google หรือว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ย เราสนใจใครรู้เรื่องอะไรแล้วก็ไปศึกษาธรรมะในเรื่องนั้นๆก็ได้ เมื่อศึกษาเสร็จแล้วแล้วก็น้อมนำมาปฏิบัติ ถ้าเราปฏิบัติดีปฏิบัติถูก ชีวิตของเราก็จะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง อันนี้เกี่ยวกับการเลือกสถานที่อยู่ สถานที่อยู่มีอยู่ สี่ข้อ คือหนึ่งความสบายนะ มีสถานที่อยู่อันเป็นที่ไปมาหาสู่กันสบายสบาย มีความสะดวกในในบ้านเรือน มีการเก็บข้าวเก็บของทำความสะอาดให้เรียบร้อย อันนี้ข้อหนึ่ง ข้อสองก็มีอาหารที่หลากหลายหากินได้ง่ายสบายสบาย ข้อสามก็มีผู้คนรอบข้างนี่เป็นเพื่อนก็ดีเพื่อนบ้านก็ดี ก็เป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อการไว้วางใจกันได้ ข้อสี่ก็มีธรรมะที่สบายสบายคือมีแหล่งศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับธรรมะ อาจจะเป็นที่วัดมีบ้านอยู่ใกล้วัดมันก็สะดวกสบายดี อันนี้ก็เป็นข้อที่สี่ในหัวข้อปฏิรูปเทสวาโสจะก็พอจะอธิบายได้คร่าวๆก็เพียงแค่นี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้อาจารย์ วันนี้ขอให้ทุกทุกท่านทุกๆคนจงเป็นผู้ที่มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงมั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิตในหน้าที่การงานทุกๆคน ก็สวัสดีครับ